นี่ก็ ไม่ได้ซ้อมเพลงเนี้ย เนี่ยปวดหัวนี่แหละไม่ซ้อม ชวนไปยังอ่ะ ถ้าชวนไปแล้วก็ชวนอีกแล้วกัน คุณแตงปาริฉัตร คุณแตงปาริฉัตรอ่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้ลงเพลงของ พี่ อาภาพรเลยแต่ร้องไปก่อน เพลงแกล้งรัก แกล้งรัก ฉันเริ่มสงสัย ว่าทำไมเธอจึงไกลห่าง ฉันเริ่มอ้างว้างว่าเธอมีอีกคนเข้ามา และในวันนี้ความลับก็เริ่มกระจ่างเพราะเวลานี้เธอมีเขาอยู่เต็มหัวใจ เจ็บตรงที่เธอแกล้งทำเป็นรักแกล้งทำเป็นมีเยื่อใยสุดท้ายก็ทิ้งฉันไป มีคนใหม่ เจ็บตรงที่เธอบอกรักแกล้งทำให้ไว้ใจ สุดท้ายคือฉันต้องเจ็บฝ่ายเดียว เธอบอกได้ไหม ว่าทำไมต้องมาแกล้งหลอก แกล้งบอกกับฉัน ว่าเธอนั้นไม่เคยสนใคร เพราะใจเธอนี้มีแต่ฉันข้างในหัวใจ แล้วบอกว่ารักบอกว่าเธอรักฉันมากมาย เจ็บตรงที่เธอแกล้งทำเป็นรักแกล้งทำเป็นมีเยื่อใยสุดท้ายก็ทิ้งฉันไป มีคนใหม่ เจ็บตรงที่เธอบอกรักแกล้งทำให้ไว้ใจ สุดท้ายคือฉันต้องเจ็บฝ่ายเดียว เจ็บตรงที่เธอแกล้งทำเป็นรัก แกล้งทำเป็นมีเยื่อใย สุดท้ายก็ทิ้งฉันไป มีคนใหม่ เจ็บตรงที่เธอบอกรัก แกล้งทำให้ไว้ใจ สุดท้ายคือฉันต้องเจ็บฝ่ายเดียว นี่ไม่เคยที่จะว่าไม่ลงอะนะ เอ่อ ไม่ลง ส่วนส่วนมากก็จะลงตลอดอะนะ ที่ว่าไม่ลงนี่บังเอิญอะไรหรือเปล่า นครสวรรค์ เพราะว่าไอ้พี่นั่นน่ะ ไอ้พี่นั่นมันบอกมันชื่อกัน อายุ สี่สิบสี่ ปี อยู่นครสวรรค์ในบัตรประชาชนอยู่จังหวัดนครสวรรค์ พี่อาภาพรนามสกุลนครสวรรค์ แล้วก็จะบอกไว้เลยนะ ไอ้พวกแบบนิสัยไม่ดีนะ เพราะว่าไอ้ที่ เอ่อ ละครสะท้อนชีวิตอะออกมาเยอะแยะไปหาดูเลย ที่ว่าวันก่อนมีข่าวว่า อะไรระเบิดนะ อะไรระเบิดวะ ระเบิดตายกันน่ะ โรงงานน่ะ โรงงานอะไรระเบิดตายกันมั้งคิดไม่ออกแล้ว ละครสะท้อนชีวิตอะ ที่ว่ามี มีชื่ออะไรบ้างอะ มีชื่อหมวย ชื่อกัน ชื่อ ชื่อหมวย ชื่อกัน ชื่อ ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะ แต่ว่าหน้าตาดีๆอ่ะ ผู้หญิงหน้าตา หน้าตา หน้าตาสวยๆ หน้าตาสวยทั้งนั้นเลยแหละ หน้าตาเหมือนสาว เอ่อ เหมือนสาว สาวอะไรอะ เหมือนสาว พยาบาล ธนาคาร เงี้ย สวยๆทั้งนั้นแหละ แต่ผู้ชายนี่ มันจะว่าหล่อ มันก็ มันก็หล่ออยู่นะ มันหล่อแปลกๆนะ ตัวจริงอาจจะหล่อก็ได้นะ มี มีอยู่คนเดียวอะ ที่ถ้าเจอตัวจริงน่าจะหล่อ หล่อ หล่อ น่าตัวจริงนะ น่าจะหล่อมาก มีอยู่คนหนึ่ง ส่วนคนอื่นเหรอ ไม่รู้อ่ะคือปวดหัวคิดไม่ออกแล้วไม่ใช่อะไรหรอกปวดหัว สะเอ่อคือละครพวกนี้เขาสอนหมดเลยนะวิธีการการที่ว่าเที่ยวผู้หญิงเนี่ยไปแย่งผัว ไปแย่งผัวชาวบ้านไปแย่งทำตัวแบบนี้นะไม่มีใครคบไม่มีใครเอาสุดท้ายจบ แบบ โดน แบบประเภทอะไรอะ โดนผัวซ้อม ลูกตาบ้างอะไรอย่างงี้บ้างจบแบบ ไม่ happy ending อ่ะ ก็ลองไปดูแล้วกันนะ แล้วก็เพลงนี่นะ น่าจะมาคือ ผู้ที่แต่งตั้งแต่มาจากตัวสมัครก็จะเป็นอย่างนี้อะเนาะ พวกเพลงแบบว่าเออ เนี่ย หนีหนีเมียถึงมาเนี่ยอะไรนะก็อย่างเงี้ยนะ เออเยอะนะทำไมไม่มีการแบบว่า หนีผัวก็มาสิไม่ค่อยมีเมื่อก่อนไม่ค่อยมี หนีผัวมาสิอย่างเงี้ยเพิ่งจะมีเดี๋ยวนี้อ่ะเดี๋ยวนี้มีเดี๋ยวนี้มี อกหัก ออกเอาอกหักอกหักเพราะรักผัวอะไรนะ อะไรนะร้องอะไรนะที่ร้องว่า อกหักเพราะรักผัว ตื่นเช้ามา ทาปากแดงเล่นไพ่แข้ง ผมไม่รู้หรือไพ่แข้งว่าอะไร เล่นไพ่แข้งแรงเรื่องเพื่อนเพื่อเพื่อนอยู่รอ คอยส่องทุกเช้า อับดูดอกเฟสหัวใจก็เต้นสลายหมด คนโล มา เพิ่งจะมาแต่งกันสมัยก่อนไม่ค่อยมีไม่ค่อยไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีไม่ จะไม่มีเลยแหละ หนีผัวมานะ ส่วนมากจะ แต่เมียเพลอมานะจ๊ะเอออะไรอย่างเงี้ย เออเมียเพลอถึงมา โอเคปวดหัว กินข้าว ได้เวลา ไอสัตว์อย่าให้รู้นะมันคนทำกูปวดหัวมึง อย่าให้รู้ด้วยเป็นมึงนะมึงด้วยนะ มึงโดนไม่ใช่น้อยนะมึงนะ ถ้ามึงยังไม่ตายนะในชาตินี้ยังเจอมึงอยู่นะมึงเจอตัวต่อตัวนะมึง มึงอย่าได้หวังเลยนะ ว่ากูจะพูดดีกับมึงด้วย กูไปถึงกูบอกเลย กูรู้ความจริงหมดแล้ว กูรู้ความจริงกูหา หลักฐานมามัดตัวมึงหมดแล้ว มึงนั่นแหละทำกูปวดหัวมันไม่ใช่เพราะอย่างอื่นเลยเป็นเพราะมึงอะ แล้วกูก็จะเข้าไปบอกงี้เลยเพราะมึงอะมึงจะทำกูปวดหัวทำเหี้ยอะไรมึงอะ ไม่มีอะไรทำเหรอวันๆมึงอะ มึงไม่มีอะไรทำนึกมึงก็ไปนู่นเลยมึงไปทำวิวิวิธีการที่นับแคลอรี่เลยไป ที่กูเอาตาช่างมานั่นน่ะ ข้าวกี่เม็ดกี่เม็ด นับไปกี่แคลอรี่แคลอรี่แคลอรี่อะไรมึงไม่มีอะไรทำอะลองทำแล้วแหละคนที่มันนับแคลอรี่มึงไม่ไม่มีอะไรทำนักมึงไม่มีอะไรทำไปนับแคลอรี่ ไปทำทุกอย่างทุกอย่างให้มันแปลเป็นแคลอรี่ให้หมด คนจะได้รู้ว่าแดกอันนี้เข้าไป กูไปแดกนี่มาชั่งน้ำหนักไป กูแดกไปแล้วกี่แคลอรี่วันนี้ แคลอรี่น้อยๆที่สูงที่ไม่อ้วน จะได้มีผอม ผอมไม่เยอะเลยเดี๋ยวอ้วนมากอีกอันนี้ก็อายุสี่สิบสี่ปีแม่งไม่ต้องมาบอกกูเลย ว่ากูเนี่ยนะอำพรางใส่ดันทรง ผู้หญิงมันก็ต้องใส่ฟองน้ำเด้ ดันทรงให้มันดูใหญ่ๆดูปะบอกว่าหลอก หลอกกูดูมันกูนดมใหญ่ มึงจะแล้วมึงก็หลอกกูเหมือนกันนั่นแหละ กูก็นึกว่ามึงไม่มีพุงอย่าอย่าอย่าแค่นี้แหละ กูโมโหใหญ่ปวดหัวกูปวดหัวเนี่ย กูหาอยู่เนี่ย มันใช่ไหมเนี่ย ใช่หรือไม่ใช่เนี่ย